ตลาดน้ำคลองบางหลวง มนต์เสน่ห์วิถีชุมชนเก่าแก่ ริมคลองบางกอกใหญ่ ย่านฝั่งธน บรรยากาศสุดคลาสสิก บริเวณตลาดน้ำชุมชน อาคารมีลักษณะกึ่งสองชั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไม้เก่าแก่นะครับ ตลอดริมฝั่งคลองบางหลวง มีร้านค้าขายนะครับ ร้านค้า ร้านที่ระลึก ร้านอาหาร ร้านตัดผม และก็คาเฟ่สไตล์ย้อนยุคนะครับ ชุมชนที่รวบรวมของเก่าต่างๆไว้หลายอย่าง มีบริการนั่งเรือด้วยนะครับ พาเที่ยวชมวิถีชาวบ้านแถวแถวริมฝั่งคลองนี้นะครับ มีค่าบริการนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับคนไทยนะครับ ราคา สองร้อย บาทนะครับ ชุมชนตลาดน้ำคลองบางหลวง บรรยากาศดีขนาดเลยนะครับ จุดเด่นที่นี่สัมผัสได้ถึงบรรยากาศย้อนยุคสุดคลาสสิกนะครับ ไม่ว่าจะกิจกรรมวาดรูปบ้านศิลปินนะครับ ชมของเก่าหาดูได้ยาก มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายๆจุดเลยนะครับ ได้ดูบรรยากาศเรือผ่านไปผ่านมาได้ด้วยนะครับ ให้อาหารปลาได้ตลอดเส้นทางพื้นทางเดินของสองข้างทางนะครับ เพลิดเพลินกับทุกย่างก้าว ดีต่อใจมากเลยนะครับ